สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัวจี๊ดของผมเลยแล้วกันตัวเนี้ย บอกเลยขาดทุนเยอะครับ แต่ พอดีว่าจะต้องใช้เงินนะผม ว่าจะไปเล่นรถพ่วงสักคันฮะเลยตัดสินใจขายคันนี้นะครับ ขาดทุนครับคันนี้ขาย 229,000 พร้อมโอนให้ ทะเบียน ผมสลับป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมรอป้ายอยู่ตอนนี้ ป้ายเป็นยว4567นะครับ บอกเลยว่าหลายตังค์ครับป้ายได้ป้ายยว4567นะครับคันนี้ คือป้ายสวยฮะ รถ พร้อมใช้พร้อมลุย ไม่ต้องเก็บงานครับ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว ผมทำมาหมดแล้ว น้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรนี่ ผมถ่ายทุก 5,000 โลครับ เครื่องเป็นเครื่อง 4JB 4JB ตัวนอกฮะ ตัวนี้วางเบ็ดเสร็จแล้วทำนู่นทำนี่ก็ 7-8 หมื่นนะฮะ หัวฉีด5รูโต ปั๊ม12 มิล โบ 3,000 ปาก14 บูท30ครับผมคันนี้ ไดชาร์จ 90 แอมป์นะครับ ไดชาร์จเปลี่ยนใหม่แล้วเป็น 90 แอมป์อะใหม่กิ๊กๆครับผม เป็น 90 แอมป์ครับ การลากวิทย์ลากลายไฟไม่ตกครับผม แบตเบิดใหม่ครับ นะ หน้าเป็นโทโรโดนะครับ ตัวนี้คนขอซื้อเป็นพันแล้วนะไม่ขายครับผม เนี่ย เฉพาะชุดนี้ก็หายากแล้วนะ วินพร้อมใช้งานดึงตัวเองสบายๆครับผม ตั้งแต่ติดมาเคยดึงตัวเองประมาณ1รอบมั้งครับ นอกนั้นช่วยเพื่อนครับคันนี้ เต็ดหน้าเต็ดหลังครับผม ยางตัวนี้ผมเปลี่ยน ไม่ถึง2 เดือนครับ 40,000 กว่าครับ ยางไม่รวมล้อนะ เฉพาะยาง นะ ยางใหม่ๆกิ๊กๆครับ นี่ดอกดู เดี๋ยวจะว่าไม่เชื่อว่ายางใหม่ นี่ ยางปีนี่ฮะ22นะฮะ และสลัดโคนดีครับผม832โช้คหน้านี่ก็โช้คใหม่นะครับ โช้คหน้าเป็นโช้คใหม่โปรเฟนเดอร์นะครับ ผมเปลี่ยนเพื่อจะให้ยืดยุบได้เยอะครับผม ก็คือรถจบอะครับ ผมไล่เก็บ แหนบหน้าเป็นแหนบอีสุครับผมนิ่ม เต็ดหน้าเต็ดหลังนะ ไซส์เรียว roll bar รอบคันนะครับ เป็นทรงกระบะลอยครับผม กระบะลอยนี่ถ้าทำก็เอาหลายตังค์ฮะ บอกเลย นี่ มีตรงเต็งอัจฉริยะนะฮะ ยืดยุบ โช้คเป็น coilover โช้ค sub tank นะครับตัวนี้ แน่จริงจะเป็นสปริงนะครับโช้คตัวนี้จะแพงมาก เพราะจะมีสปริงด้วยขอโทษนะฮะ นะฮะจะเป็นสปริงแต่ทีนี้ มันแข็งครับผมพอมันแข็งผมเลยถอดสปริงออก เพื่อจะให้ตัวยืดยุบได้ดีครับผมมีสปริงให้ครับผม ฮะ รถปั้นเองกับมือฮะอันนี้ ไม่เชื่อลองปั้นดูครับหมดเยอะกว่าราคานี้แน่นอน หม้อน้ำหลังนี่ ตีใหม่เดินอะไรด้วย20,000 กว่าฮะ ปั๊มน้ำครบนะครับ ปั๊มน้ำเป็นสวิตช์แยกแต่ขับบอกเลย แทบไม่เคยเปิดเลยปั๊มน้ำความร้อนปกติความร้อนอยู่ 50-60 ครับ ความร้อนถ้าเปิด ปั๊มน้ำอยู่ถ้าขับเรื่อยๆอยู่ประมาณ40ครับผมถ้าฟรีเครื่องแป๊บเดียวฮะเหลือ0ครับผม ไม่ขึ้นเลย ถ้าเปิดปั๊มน้ำด้วย ข้างใน roll bar หมดแล้ว นะฮะ กันคว่ำกันโค่น พร้อมแข่งครับผม ตอนแรกอนาคตผมก็ว่าจะมีแข่งบ้างนะฮะแต่ทีนี้ มันเพื่อธุรกิจฮะ อยากได้รถพ่วงสักคันเลยว่าจะปล่อยออก เสียดายครับคันนี้รัก เมียซื้อให้ของขวัญวันเกิดด้วยคันนี้ นะฮะแล้วก็มาปั้นเองหมดเป็นแสนนะฮะ บอกเลย พูดไม่อายเลย แล้วทุกอย่างเพิ่งปั้นครับ เพิ่งปั้นเพิ่งทำครับ ซื้อมาเมื่อตอนเดือนมีนาครับถามว่าซื้อมาสภาพนี้เลยนะฮะ ซื้อมาสภาพนี้แต่ไม่ได้ล้อไม่ได้อะไรไม่ได้อาวุธไม่ได้อะไรเลย ซื้อเอาสภาพซื้อเอาทรงคำว่ากระบะลอย เกียร์เกอร์เป็นรถ4เกียร์มาผมเปลี่ยนออกหมดครับเกียร์เป็นเกียร์ทูเปอร์ 3001ครับ เกียร์เปลี่ยนทูเปอร์3001เต็ดหน้า เต็ดหน้าเต็ดหลังผมเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ กรีดคอผมก็จัดการหมดนะฮะเพื่อจะให้องศา ของเพลานี่ไม่งัดนะฮะ เวลาใส่เกียร์โฟเหยียบไวๆเราได้ไม่ต้องกังวลเรื่องลูกปืนแตกนะฮะกากบาทแตกนะฮะ เนี่ย คือผมจัดทรงใหม่หมดทำใหม่หมดฮะ โช้คหน้าตอนแรกมาเป็น2ผมก็เอาออกยืดยุบได้น้อย ใส่ Profender ไปใหม่ แหนบเปลี่ยนใหม่ ให้มันนิ่ม นะ คันนี้ หมดเยอะครับ ยอมขายขาดทุนไป นะฮะ นี่เกียร์ทูเปอร์ครับผม มีสวิตช์เบรกเหยียบเบรกแล้วก็กดนะครับเป็นเบรกมือไป ไมค์ดิจิตอลนะฮะ วัดแบตวัดอะไรใช้ได้วัด boost ใช้ได้นะวัดความร้อนมีดิจิตอลดูนะฮะ มารีวิวเครื่องนะครับ เนี่ยเครื่องฟิตตาร์ทติดง่ายดูเสียง เสียนะฮะเร่งขนาดนี้ความร้อนยังไม่กระดิกเลยนะฮะ เสียงเพราะๆครับ ทำงานปกติหมดนะครับไฟลงไฟฟ้า นิ่งๆครับผมไม่มีอะไรให้เก็บแล้วฮะคันนี้ เอาไปใช้เอาไปลุยได้เลย ถ้าไม่กลัวพังเอาไปแข่งได้เลยฮะ ระบายไม่มีนะฮะระบายไม่มี คันนี้ตากผมเอาไปแล้วนะฮะน้ำมันหมด 4,500 ตากไปขึ้นช่วย เด็กบนดอย นะไปดอยสอยดาวต่อแล้วกลับมาน้ำมันหมด 4,500 safe ครับคันนี้ safe หลังถนนวิ่งได้ฮะ120นี่ไม่มีจมไม้ฮะเอ้ย120นี่ คันเร่งอยู่ ไม่เกินครึ่งครับผมมาลองขับได้ฮะเดี๋ยวจะหาว่าคุยฮะ โอเคสนใจติดต่อได้ครับผมลูกรักผมเองคันนี้ โอเคครับสวัสดีครับ